สวัสดีครับ ผมช่างเอนะครับ จากศูนย์ซ่อมเอเซอร์วิสนะครับ ที่เดิมนะครับ ร้านเดิม เจ้าเดิมนะครับอ่ะวันนี้นะครับ
ไม่ไปวะ
มีสินค้าอยู่อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นเครื่องยนต์เพิ่งลงมาสดๆนะครับ
นี่นี่ปั๊มติ๊กอยู่นี่อ่ะ
ผู้นำเข้านะครับ ผู้นำเข้านะครับ
เข้า
ได้
เข้าสอง
มี
อันนี้มันเป็นตัวอะไร
ได้นำเข้ามาทั้งหมด น่าจะ หกตัวนะครับอ่าเราก็นำมาทดลองประมาณอยู่ที่สามตัวนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องว่าตัวนี้มันคือตัวอะไรปั๊มติ๊กเปล่า
สำหรับตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเนี่ยเครื่องยนต์ดีเซลอันนี้ก็สเปคเราก็ยังไม่ได้
ปั๊มติ๊กดีเซล
เอ่อ เราก็ยังไม่ได้จะจะ ดูจากคู่มือเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมา เจาะลึกสเปคกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยว สำหรับตัวนี้นะครับก็ เป็นนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เพลานี่ เพลานี้ไม่รู้กี่มิลนะครับ เดี๋ยวจะลองวัดดูอีกทีหนึ่งเพลาน่าจะใหญ่กว่าทั่วไปนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลสองสูบนะครับ อ่า ตรงนี้ทาง บริษัทนะครับ ทางบริษัทนะครับ ผู้นำเข้าเคลมมาว่า ตัวนี้นะครับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหกซีซีนะครับ แล้วก็อ่า อยู่ที่นะครับ อยู่ที่ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด แรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเงียบกริบนะครับ เงียบกริบ นี่ครับ ที่สำคัญมี oil cooler ด้วยนะฮะ oil cooler เบลเลอร์เลยนะครับ oil cooler นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวใหญ่เบลเลอร์เลยนะครับ สำหรับตัว oil cooler นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ อ่า เป็น เอ่อ กว้างคูณยาวนะไอตัวลูกสูบนะครับ ก็อยู่ที่ เก้าสิบแปด มิลนะครับ อ่า เก้าสิบแปด มิล ช่วงชัก แปดสิบแปด มิลนะครับ มิลลิเมตรนะครับ เป็นหัวฉีด Direct Injection นะครับ ตัวนี้ ก็เดี๋ยวจะทำการนะครับ
มันต้องทำสายวนนะเนี่ย
ลองสตาร์ทติดดูแล้วก็มารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม ทำสาย
ว่า
มันยังไงวะเนี่ย ต้องถามพี่เอ๋ตัวนี้มันทำปั๊มติ๊กเปล่า
ว่าจะ เสียงดีไหมเงียบไหม แล้วก็สเปคข้างในเจาะลึกกัน
สายเข้านี่ว่าแต่ยางไม่ดี
นะครับ ว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เพิ่งลงสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็ ตัวนี้เป็นสองสูบนะครับ แน่นอนครับสองสูบ ไม่มีทางดึงมือแน่นอนนะครับ ต้องสตาร์ทกุญแจอย่างเดียวนะครับ นะครับสองสูบ หัวฉีดคู่นะครับ หัวฉีดคู่เลย ตัวนี้จะเป็นปั๊มติ๊กนะครับ นะครับปั๊มน้ำมันต่อเข้ากับถังน้ำมันถังน้ำมันก็ไป ดี ไอ วาย หาใส่กันเอาเองนะครับ นะครับ ไดเบลเลอร์เลยนะครับเห็นไหมไดลูกเบลเลอร์เลยนะครับ ไอเพลากี่มิลนะ
สามสิบเอ็ดครับ
อ่าเพลาอยู่ที่สามสิบเอ็ดมิลด้วยนะครับสามสิบเอ็ดมิลนะครับ ตัวนี้ถ้าจะไปใส่มูเล่หรือใส่อะไร กกหางอะไรต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับ เรือรถยนต์หรือ เครื่องยนต์เกษตรอะไรต่างๆก็สามารถใส่ได้ครับก็ให้โรงกลึงสามารถเจาะทำเพลาใหม่ได้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ
นี่ดีเซล น้ำมันเครื่องไม่พออันนั้นหมดยังหมดแล้วพี่
อ่ะ
เดี๋ยวซื้อใหม่ครับมัน
สำหรับ สำหรับตัวนี้นะครับ
หมดแล้วเหรอ หมดแล้ว สามลิตรไม่พอ
เดี๋ยวผมจะทำการรีวิวแบบ เต็มรูปแบบอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ของเพิ่งมาก็เอามาให้ดูกันเฉยๆนะครับ มาแนะนำดูกันคร่าวๆก่อนหน้าตาเป็นยังไง นะครับ ตัวใหญ่เอาเรื่องดู เห็น ทาง ผู้นำเข้านะครับบอกว่า ตัวนี้เสียงเงียบมาก เสียงเงียบพอๆกับเบนซินเลยอันนี้ไม่อยากจะเชื่อแต่ว่าเดี๋ยวลองดูครับว่า ตามที่เขาว่าให้ตามที่ทางผู้นำเข้า นะครับเขาเคลมมาว่าอย่างนั้นเลยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ